addjoe รายวันนะครับ รอบนี้เรากลับมาในส่วนของโรเจอร์กันต่อดีกว่าเนาะเนื่องจากว่ามีหลายๆคนคิดแล้วก็เล่นเป็นประมาณนี้ประมาณว่านะครับ ตัวละครโรเจอร์เนี่ยโดนพ่อเล่นได้หลังจากที่โรเจอร์ดึงธงแล้วหลังจากนั้นก็ใช้ skill ซันเลยแล้วก็ตีปกติอะไรตาม step ว่าไปนะครับ skill หนึ่งตีหนึ่งสอง skill สองตีหนึ่งสอง skill หนึ่งสลับเรื่อยๆจนกว่าโรเจอร์จะตายเอาล่ะ เอาง่ายๆว่าผมอะเข้าใจ step เว้ยแต่ว่าสำหรับในคลิปนี้ผมจะเอาอะไรมาให้ดูเนาะเอาอันเนี้ยเอาให้ชัดเจนก่อนนะว่าผมเจอกับผู้เล่นที่เล่นว่าเป็นงานแล้วกันอ่าเป็นเรือของ ที เอ็ม แต่ขอไม่ระบุว่าใครนะอันนี้คือตัวละครพ่อเว้ยแล้วดูสิ่งที่ผมทำนะครับอันนี้เอามาแจกนะใครชอบก็ทำตามกันได้แต่ใครทราบอยู่แล้วก็ยินดีด้วยโดยไอตอนที่ผมกำลังดึงธงอยู่เนี่ยโดยตามปกติพ่อทุกคนจะรอครับรอจนกว่ากูจะดึงนี่แหละแต่ไม่ดึงก็ได้ป่ะ ชัดเจนป่ะคือที่เราไม่ดึงอ่ะเพราะว่าเราจะไม่ติดสั่นเว้ยหลังจากนั้นก็นัวๆกันอยู่อย่างเงี้ยคือให้ตายพ่อก็ฆ่าเราไม่ได้ ยังไงก็ไม่ได้อ่ะเพราะพ่อตีเราไม่เข้าครับนั่นแหละครับคนเลยเป็นการยื้อได้ดีและฆ่าได้ด้วยอันนี้คือตัวอย่างแรก เอาให้ดูก่อนนะดังนั้นเนี่ยไอ้ที่ต้องการจะเอามาแชร์คือแบบเพื่อนครับ ไม่ต้องดึงก็ได้ครับ <laughs> อันนี้เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งเนี่ยผมก็กำลังดึงอยู่นะแต่หลังจากที่ดึงยังไม่เสร็จแล้วผมก็หลบเนี่ยเสร็จแล้วก็อยู่ งงไหมและก็และแล้วก็โดนมันตีอะไรยังไงก็ว่าไปแต่ก่อนหน้านั้นน่ะผมเลือดมันเหลือน้อยอยู่แล้วเห็นป่ะคือผมจะดึงธงเลยก็ได้หรือไม่ดึงก็ได้แต่ลองนึกภาพว่าถ้าสมมติว่า ผมไม่ได้ต่อสู้มาก่อนแล้วเลือดมันเต็มอ่ะ พ่อก็ฆ่าไม่ได้มันก็จะเหมือนกับอันเมื่อกี้ที่ให้ดูนั่นแหละผมเลยต้องการจะบอกเป็นประมาณว่าถ้าหากตัวละครไหนก็ตามนะครับ ที่เรารู้ว่าเออหลังจากที่เราดึงแล้วเนี่ยอาจจะเป็น เอ่อนิกะก็ได้ พอเราดึงเสร็จปั๊บเขาจ้องที่จะช็อตถูกไหมเราไม่ทำก็ได้ มันเป็นสไตล์เดียวกันเลยเออเพราะว่าถ้าเราอยู่ในธงอ่ะมันตีเราแทบไม่เข้าอยู่แล้วครับก็ถือว่าเอามาแจกก็แล้วกันนะถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะหากใครชอบก็เอาไปทำตามแล้วกันนะครับผม